มังกรจุนเสวกสวัสดีครับ สวัสดีทักทายครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดครับ ไลฟ์สดเจนวิทย์ Channel ครับ ทักทาย ฝากช่องคุณจ๊อบจ๊อบด้วยนะครับ เป็นช่องรองช่องที่สองครับ ที่ให้ถ้วยทองมาครับ ถ้วยทองสีเหลือง ไฮสวัสดีครับ สวัสดีครับ ฝากช่องคุณจ๊อบจ๊อบด้วยนะครับ คุณจ๊อบจ๊อบขอบคุณนะครับสามสิบหก love หกคนดูครับ คุณชื่ออะไร ชื่อจ๊อบครับ ชื่อจ๊อบครับ อีกคนชื่อโดมครับ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้น้องโดม <coughs> ได้เวลาตัดผมอีกแล้วเรา นี่น้องโดมมาแล้วนี่ เขาบอกว่าคุณชื่อท้ายที่ชื่อครับชื่อโดมครับพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน
อะไร
ไม่ใช่ นี่นามาแล้ว สวัสดีครับนี่นาวครับ
<laughs> นิดนานนิดนานนามบอก
นาวนี่นาวนิรโทษกรรมนาวนิรนี่นาวหมดแล้ว
นิดนานนิดนานนาม
นี่นานี่นาวนี่นาฝากช่องคุณจ๊อบจ๊อบด้วยนะครับกดติดตามช่องคุณจ๊อบจ๊อบนี่นาวดีจ้าเนี่ยคุณจ๊อบว่าคุณเองนาฝากช่องคุณจ๊อบด้วยนะครับที่กำลังแจกอยู่ฝากช่องคุณจ๊อบจ๊อบด้วยนะครับเป็นช่องที่ยังตามนะติดตามให้หน่อยนะคะ
แบบ
ติดตาม love love คุณจ๊อบจ๊อบกำลังแอบมาอยู่ อันนี้เป็นช่องรองครับ เป็นช่องที่สองครับ น้องจ๊อบจ๊อบทำสองช่องครับ สร้างรายได้สองช่อง ขอบคุณนะครับหกคนดูสามสิบเจ็ด love สวัสดีค่ะปวีนา สวัสดีครับ สวัสดีครับ ค่ะนี่นาบอกค่ะ ค่ะแล้วนี่นา นี่นาว ขอบคุณนะครับ น้องนี่นาว ขอให้เจริญเจริญ <laughs> ขอให้เจริญเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ไม่เจ็บไม่จนครับ ร่ำรวยร่ำรวย พี่นางตามให้แล้วนะ น้องจ๊อบขอบคุณนะครับ เออพี่นางตามให้แล้วใช่ไหมขอบคุณนะครับพี่นาง น้องนี่นาวหัวเราะ อืมคุณคุณจ๊อบจ๊อบมาอีกแล้ว เป็นอีกช่องหนึ่งนะครับ ช่องหนึ่ง
อย่าลืมทำไฮไลท์
เออ อย่าลืมเดี๋ยวจะกดไฮไลท์ด้วย ถ้าตอนลงอะตอนลงจะกดไฮไลท์เนาะ ลืมตลอดเลยไม่ลืมแล้วต่อไปนี้จะไม่ลืมกดไฮไลท์แล้วอ่ะเสียดายมากเลยอ่ะ เสียดายเสียดาย
กดไว้ไหม